เบบี้ชาร์คฟาดแรง KTM ดิเจีย แอนโตนิโอ จวกพฤติกรรมของเบบี้ชาร์ค สวัสดีครับ ชาว MotoGP ทุกท่าน พบกันอีกครั้งสำหรับช่อง Lek Motorsport อัปเดตข่าวสาร MotoGP เริ่มกันที่ข่าวแรก เบบี้ชาร์คฟาดแรงจำเป็นต้องมีตัวแข่งที่ดีกว่านี้ แพ็กเกจของ KTM ยังไม่สามารถลุ้นชัยชนะได้ เป็นที่ชัดเจนว่าเบบี้ชาร์ค เปโดร อคอสต้าไม่พอใจกับสถานการณ์ตัวเองในปัจจุบันนัก นักแข่งที่เปรี้ยงขึ้นมาจากรุ่นเล็ก Moto2 มีความคาดหวังที่จะเป็นเอเลี่ยนตัวใหม่ เหมือนกันต้องหยุดการพัฒนาผลงานเอาไว้ในพรีเมียร์คลาสความภักดีที่มีให้กับ KTM ต้นสังกัดยังไม่เพียงพอ เพราะการชี้ขาดในสนามวัดกันไม่ได้ที่ความสามารถของนักแข่งเพียงอย่างเดียว มันมีผลกระทบไปถึงสมรรถนะของรถด้วย ซึ่ง KTM ไม่ได้เป็นไปตามที่เปโดรต้องการเท่าไหร่นัก อคอสต้าฟาดค่อนข้างแรงในการสัมภาษณ์ก่อน weekend โดยยอมรับว่าแพ็กเกจของ KTM นั้นยังไม่ดีพอที่จะลุ้นชัยชนะได้ การทดสอบหลาย ๆ อย่าง เพื่อต่อเติมพื้นฐานที่มีอยู่แล้วนั้น มันไม่ได้เป็นพื้นฐานที่ดีพอ อันหนึ่งเจ้าตัวโดนโยงอย่างมาก ที่จะฉีกสัญญาย้ายไปบิดให้กับ VR46 ของducati เปโดร คอสต้ากล่าวว่าการจะมีการอัปเดตมาใหม่หรือไม่นั้น มันเป็นเรื่องของโรงงานครับ ผมไม่สามารถตอบโต้ได้ ท้ายที่สุดแล้ว เราต้องทดสอบลองหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเรา test มาแล้ว 3 รอบ มีบางอย่างที่เราต้องทำและทำได้ ซึ่งมันต้องมาตั้งแต่เมื่อวานไม่ใช่พรุ่งนี้ ยังมีปัญหาหลายอย่างที่จำเป็นอยู่ครับที่ต้องมีการแก้ไขอย่างเร็ว แต่สิ่งสำคัญที่สุด เราต้องมีมอเตอร์ไซค์ที่ดีกว่า คือผมมองในแง่บวกมากกว่านะ แต่มันจำเป็นหรือเพียงหลอกตัวเองเท่านั้น มันง่ายมากที่จะหลอกตัวเอง ความจริงก็คือ เรายังตามหลังคู่แข่งอยู่ เราต้องปรับปรุง จะสร้างอะไรแพ็กเกจขึ้นมาเป็นพื้นฐานที่เรามี แต่แพ็กเกจที่มันมี มันไม่ได้ดีพอที่จะต่อสู้ได้ นั่นชัดเจนมากในคำพูดของเปโดร คอสต้า หลังจากให้สัมภาษณ์นี้ทำให้ไปสะดุดในส่วนของความคิดดิเจีย อันโตนิโอหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เพื่อนๆลองมาฟังดูนะครับ หลังจากเปโดรให้สัมภาษณ์แบบนี้ไว้ อคอสต้าโดนจวกแรงจากดิเจีย ฝากข้อความแรง โฟกัสที่ทีมตัวเองก่อนจะดีกว่าไหม ข่าวลือย้ายซบ VR46 กลายเป็นประเด็นร้อนในพิทของ VR46 เปโดร อคอสต้ากำลังตกอยู่ในข่าวลืออย่างหนักว่าอาจจะย้ายไปจาก KTM แล้วไปอยู่กับ VR46 ของรอสซี่ในอนาคต ซึ่งดูเหมือนว่าเพื่อนร่วมทีมของอคอสต้าในอนาคตอาจจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่กับเพื่อนร่วมทีมที่จะเข้าไปในอนาคตอย่างฟาบิโอ ดิเจีย อันโตนิโอ รู้สึกไม่ค่อยปลาบปลื้มกับท่าทีของการให้สัมภาษณ์ของอคอสต้าล่าสุดที่ออกแนวโจมตี ค่ายเดิมที่ตัวเองยังบิดให้อยู่ ซึ่งการให้สัมภาษณ์ของดิเจียก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ดิเจียให้สัมภาษณ์ว่า ผมไม่สนหรอกว่าเปโดรจะทำอะไร แต่ผมสงสารทีมของเขานะ ที่ต้องได้ยินเรื่องของนักบิดตัวเองไปเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆ อยู่บ่อยครั้งมาก ซึ่งจริงๆแล้วในความคิดของผม ผมมองว่าเปโดรควรตั้งใจพัฒนาตัวรถ KTM ให้ดีก่อน เพราะมีคนในทีมที่ทำผลงานได้ดีมาก มีบินยาเลสที่ค่อนข้างขับได้ดีและทำความเร็วได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งบินยาเลสก็มีความพยายามที่จะพัฒนา KTM อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบเปโดรคือนักบิดทีมโรงงาน ซึ่งอยู่มาก่อนหน้านี้แล้ว ต่างกับในส่วนของวินยาเลสที่เพิ่งเข้ามาใหม่ แต่เขามีความมุ่งมั่นมาก ที่จะพัฒนาตัวแข่งให้ KTM ไปต่อสู้กับหัวแถวได้ ซึ่งสิ่งต่างๆที่ดิเจียให้สัมภาษณ์มาค่อนข้างที่จะไม่แฮปปี้กับเปโดรสักเท่าไหร่ เพราะในมุมมองของเขาบ่งบอกว่านี่คือสัญญาณในโลกของ MotoGP แค่ฝีมืออย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ การสื่อสาร ความจงรักภักดี ที่มีต่อค่ายที่ตัวเองบิดอยู่ ก็มีผลในอนาคตเช่นเดียวกัน เป็นข้อความสั้นๆ ที่ฟังแล้วสะเทือนหัวใจอยู่ไม่น้อยสำหรับคำพูดของดิเจีย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่ายังไงบ้างสำหรับการให้สัมภาษณ์ของดิเจียเคสนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ